สวัสดีครับ รถไถเล็กอเนกประสงค์ครับ วันนี้จะมารีวิวรถไถเล็กนะครับ รุ่น สามเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับสำหรับลูกค้าที่ถามว่า ตัวรถแถมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์การไถ เกี่ยวกับพวกไร่มันมีกี่แบบนะครับ หลักๆก็จะมี สามตัวนี้นะครับ ผมจะแถมกับรถไปสองชิ้นนะครับ เลือกได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม เลือกได้สอง ถ้าลูกค้าไม่เลือกนะครับ ก็จะแถมเป็นตัวขัวแล้วก็ตัวแหวกไปนะครับ จะใช้งานได้เหมือนเหมือนกันนะครับ หรือสำหรับลูกค้าที่ซื้อเพิ่มนะครับ จะซื้อเพิ่มตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นตัวซ้ายนะครับ อ่า แล้วก็ตัวรถนะครับ เวลาไปถึงนะครับ ลูกค้าต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพูดให้ฟังนะครับ โดยมิติตัวรถก็เหมือนเดิมนะครับ รุ่นสามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยนะครับ ก็จะขยับล้อได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ อ่า ส่วนตัวระบบเกียร์นะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ หนึ่งถอยแล้วก็สามกับสองนะครับ อยู่ด้านล่าง ก็ กำคลัตช์ใส่เกียร์นะครับ แล้วก็มี คันเร่ง นะครับ ตรงนี้นะครับ รถไถเล็กนะครับ ส่วนมากลูกค้าก็ใช้ในร่องมันนะครับ ตัวรถก็ออกแบบมาสำหรับร่องมันนะครับ ก็ ความกว้างนะครับ ขยับออกได้ขยับเข้าได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ ส่วนตัวล้อนะครับ ก็อยู่ประมาณหกสิบเซนติเมตรครับ เป็นเครื่องโทมัสุนะครับแปดแรง แปดจุดห้า แรงนะครับ อ่า เดี๋ยว จะมา สาธิตนะครับ เวลารถไปถึงนะครับ ลูกค้าต้องทำอะไรบ้างนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้น้ำมันเครื่องของมอเตอร์ไซค์นะครับ ศูนย์จุดห้า ลิตรนะครับ เดี๋ยว จะเติมให้ดูเลยนะครับ การเติมนะครับ ให้ ตั้งรถในลักษณะนี้นะครับ จะเติมง่ายนะครับ ก็ ของผมจะใช้เป็นของ Honda นะครับ น้ำมันเครื่อง Honda นะครับ ตัวนี้มัน ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรนะครับ ก็เติมเข้าไปประมาณ ศูนย์จุดห้า ลิตรนะครับ ที่เหลือก็เก็บนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะเป็นกองเปียก เอ้ย กองแห้งนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้ ถ้ารุ่นไหนที่มันเป็นกองกองเปียกจะเป็นขาวๆนะครับ รุ่นนั้นต้องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ พอเติมไปได้ ตามที่กำหนดแล้วนะครับ ก็ปิด เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ตั้งเครื่องขึ้นนะครับ อ่า ตรงนี้ตรงนี้ก็คือปลั๊กเติมมันเหมือนกันนะครับ แต่เติมด้านนี้มันจะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ จากนั้นนะครับ ให้ทำการเติมน้ำมันเบนซินนะครับ อันนี้ก็เติมมาเรียบร้อยนะครับ อ่า พอเติมน้ำมันเบนซินเสร็จนะครับ ก็ติดเครื่องได้เลยนะครับ วิธีการติดเครื่องนะครับ ก็เปิดสวิตช์มาที่ตำแหน่ง on นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนตัวก๊อกน้ำมันมาด้านหน้านะครับ แล้วก็โช้คไปด้านหลังนะครับ ก็ดึงได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เร่งเครื่องได้นะครับ ก็การติดเครื่องครั้งแรกนะครับ ก็เดินเครื่องในรอบเดินเบาวอร์มไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ค่อยเร่งเครื่องใช้งานนะครับ ก็อุ่นเครื่องไว้สักนิดนึงครับ ให้น้ำมันเครื่องมันขึ้นนะครับ ไปด้านบนนะ เพราะรุ่นนี้มันไม่มีปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องจะไม่ขึ้น ขึ้นช้านะครับ เวลาดับเครื่องนะครับ ก็ตั้งขาตั้งแบบนี้จอดไว้ได้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องก็ไม่หกนะครับ น้ำมันเบนซินก็จะไม่หกนะครับ ส่วนตัวผานนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเอาไปใส่ด้านนี้นะครับ สำหรับทำร่องมันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็มาใส่แบบนี้นะครับ ก็จะไถไปรอบเดียวจบนะครับ แบบนี้ หรือถ้าเอาไปไถพรวนไร่นะครับ ก็จะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ส่วนมาก พวกเราก็จะใช้เป็นด้านขวานะครับ อ่า มันยังฟิตๆอยู่นะครับ มันใหม่ ทั้งใช้มือเดียวนะครับ นี่นะครับโดยรวม อ่า ตัวนี้คือไถพรวนปกตินะครับไถไร่ไถสวนนะครับ ก็ทำได้นะครับไถไร่ไถสวน ต่อมานะครับ ก็คือ ไถแหวกร่องนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ไถแหวกร่องก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้า ลูกค้าไปใช้ในไร่มันนะครับก็จำเป็นต้องใช้ผาน สองชิ้นนะครับ เป็นไถ ขวาและก็ไถแหวกนะครับส่วนไถซ้ายจะซื้อไม่ซื้อก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ แต่ติดกับตัวรถไปจะแถมเป็นสองชิ้นนะครับ ตัวรถก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแค่มารีวิววิธีเติมน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ติดเครื่องให้ดูนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม ศูนย์ ครับ ช่างอิคขอบคุณครับ